สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมาอัปเดตรถเข้าใหม่กันสักคันหนึ่งนะฮะบอกเลยว่าใครที่ได้คันนี้ไปนี่คุ้มแน่นอนเพราะสภาพนี้คือสวยมากนะอันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ชงนะ ล้าง ฝุ่นเบื้องต้นเอาออกเท่านั้นเองสำหรับ Fortuner สองจุดสี่ วี ขับสอง ปี สิบเก้า ครับคันนี้เลขไมล์ไม่ถึงแสนโลนะครับไมล์ยังหลักหมื่นอยู่และราคาดีไม่ถึง เก้าแสน ด้วยใครที่หาอยู่ดูคลิปนี้ได้เลย แต่ก่อนไปดูรายละเอียดไปรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่นะครับ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ Fortuner เราเข้ามาเยอะมาก มีไมล์น้อยหลายคันนะ คันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น อันนี้คือคันล่าสุดเลยที่เพิ่งเข้ามานะครับ เป็นสีขาวมุกครับนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อตัวรุ่นนี้ สวยๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้านะครับ ไฟหน้านี่นี่คือโคมเดิมแน่นอน นะครับ ไฟหน้าเป็น bi-beam แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี จะเห็นได้เลยว่าตัวกันชนเขาเนี่ยแบบรอยขูดรอยข่วนน้อยมาก นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ อาจจะไม่ต้องเก็บงานล้างขัดสีเลยนะคันนี้ดูจากรายละเอียดเบื้องต้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวล้อล้อก็ ของเดิมติดรถแน่นอนนะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ แล้วก็ยางเป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสาม ได้ยางใหม่อยู่นะครับ หน้ายางคันนี้ก็ standard ของตัวรถเขา สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ของดันลอปก็คือสเปคที่ทางโรงงานให้มานะครับ คือเขาเขาใช้สเปคเดิมยางปี ยี่สิบสาม ช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงครับ ตรงนี้ยังเดิมๆอยู่นะครับ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สปานะครับ แต่ว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาอยู่นะ คันนี้ก็ราคาก็ เปิดอยู่แค่ แปดเก้าเก้า ตอนนี้ราคาปี สิบแปด ปี สิบเก้า ราคาขี่กันนิดหน่อยเองนะ อยู่ที่ว่าลูกค้าจะชอบสีไหน คันไหนเลขไมล์เท่าไหร่นะครับ คันนี้เลขไมล์มันอยู่ เก้าหมื่น โล อ่า นี่บอกเลยไมล์ เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน รายได้ขอ สามหมื่น นะ ใครที่รู้ตัวว่าเราฐานเงินเดือนหรือรายได้เรารวมเนี่ย สามหมื่น ขึ้นไปนะครับ ทุกอาชีพนี่คือได้รถคันนี้ไปใช้เลยนะ สวยๆเลย และตัวรุ่นที่เป็นสีขาวไมล์น้อยปี สิบเก้า ก็คือมีคันนี้แหละ คันเดียวที่เข้ามานะครับอ่ะมาดูกันต่อดูอย่างภายใน โอ้โห ภายในกิฟมาก คอนโซลเนี้ยบนะครับ รายละเอียด เกะเกอะอะไรต่างๆนะครับ สภาพไม่ช้ำเลย เบาะนี่คือของเดิมแน่นอนนะครับ ไม่ได้ไปไปเก็บ ตัวปีกอะไรพวกนี้นะ อันนี้ของเดิม เบาะหนังสีน้ำตาล นะครับ หรือว่าถ้าใครที่แบบว่าอยากจะให้เราคงความคงความเดิมไว้ก็แจ้งได้นะ จองแล้วก็บอกว่าไม่อยากให้เก็บรายละเอียดเบาะอยากได้เดิมๆแบบนี้นะครับ ก็ตะก็จริงๆว่าแจ้งได้อะอยู่ที่ลูกค้าต้องการเลย นะครับ แต่รถคันนี้ไม่ต้องเก็บอะไรเยอะครับ โครงสร้างมันเดิม เนี่ย เม็ดอาร์ค ตัวสปอตเม็ดอาร์คเนี่ยตรงนี้ออกมาจากโรงงานนี่กลมๆเลยนะครับด้านข้างไม่มีชนไม่มีไม่มีพลิกคว่ำเนาะ เสา บี เองก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สีนี่คือลูบไปไม่สากมือนะ เนียนมือเลยหัวน็อตสีฉ่ำๆนี่คือไม่ได้เก็บงานมาแน่นอน มาดูด้านหลังกันต่อ ดูเบาะด้านหลังหนังตึงๆสีน้ำตาลนะครับ สภาพหนังนี่สวยมาก นะรถรถมันใช้น้อยครับด้วยความที่รถใช้น้อยคือถ้ารถใช้น้อยสภาพมันสัมพันธ์กับตัวเลขไมล์ ยังไงมันมันคือวิธีดูรถมือสองนะครับคือรถของที่ร้านส่วนใหญ่เราจะคัดเกรดใช่ไหมฮะอย่างคันนี้เราบอกว่าไมล์เก้าหมื่นอายุรถอยู่ประมาณหกปีไมล์เก้าหมื่นเนี่ยดูสภาพ เนี้ยบเจ้าของดูแลดีนะเบาะตึงมากนะครับรายละเอียดทุกอย่างเนี่ยดูเหมือนเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยยุ่งอะไรกับรถอะในความหมายผมคือยังไงรู้ไหม คือบางรถบางคนรถบางบ้านอะ ถ้าเขาใช้มาบ่อยๆอะเนี่ยเดี๋ยวเหน็บนู่นเดี๋ยวเหน็บนี่เดี๋ยวเหน็บนั่นอะไรเงี้ยเนี่ย มันไม่ช้ำ มันไม่งอถ้าเก็บยัดเยอะๆมันงอมันโก่งไอ้ตรงเนี้ย แล้วเบาะเนี่ยมันต้องถูบ่อยๆแต่เนี่ยคือสภาพสมบูรณ์นะโอ้สวยสวยคันนี้ รีบติดต่อเลยนะครับคันนี้มีคันเดียวนะ เพราะว่า ที่เป็นที่เป็นสีขาวไมล์น้อยมีคันนี้คันเดียว ที่เหลือจะเป็นสีอื่นนะครับแต่ก็ติดต่อมาได้นะถ้าอยากจะดูรถนะครับเนี่ยจำทะเบียนคันนี้ไว้ห้าแปดหกหนึ่งรถเพิ่งเข้าร้านสภาพตามนี้เลย มาดูคันจริงก็จะเห็นสภาพตามนี้แหละนะครับเราไม่มีย้อมแมวแน่นอนแล้วก็ปัญหาเรื่องโอนเล่มไม่ได้ไม่มีทุกคันโอนเล่มได้นะครับอ่ะมาดูด้านท้ายกันต่อ นะครับอย่างกระจกอันนี้ก็ part เดิม กระจก part เดิมไฟท้ายนะครับไฟท้ายนี่เดิมเลยเป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็ไล่มานะตัวกันชนตัวมุมกันชนท้ายพวกเนี้ยนะครับ เหลี่ยมสันคมโอ้โหสวยเลย อันนี้คือต้องบอกเลยว่า ผมอยากเห็นตอนหลังปรับสภาพมากเลย ดูแล้วไม่ต้องเก็บงานอะไรเยอะ นะครับอาจจะมี นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวปัดสีเอานะครับเดี๋ยวลองขัดเดี๋ยวลองปัดสีแล้วก็เราจะเห็นได้เลยว่าตัวพรม ตัวพรมเนี่ย นี่ สภาพสมบูรณ์มากเลยนะ เนี่ยสภาพสมบูรณ์เลย แล้วกลิ่นในรถนี่ดีมาก นะครับกลิ่นในรถนี่คือแบบว่าไม่อับ ไม่ชื้นนะครับกลิ่นดีมากเลยสภาพใหม่นะครับ เดี๋ยวพวกรอยเลอะอะไรเนี่ยต่างๆนานาเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดอีกทีนึงเนี่ยรายละเอียดคันนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับภายใน รถไมล์เก้าหมื่นโลนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างรถเองหัวน็อตนี่ก็ไม่มีขยับ นะครับเนี่ยรอยเชื่อมเม็ดอาร์คต่างๆนะครับทั้งสองฝั่งเลยทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา เนี่ยเดิมหมด นะครับรถไม่มีชนมาแน่นอนสภาพโดยรวมโอเคนะครับย้ำนะตอนนี้นะครับออกรถกับทางเพชรยนต์ นะครับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่านั้นไม่พอมีประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปี สองหมื่น กิโลนะครับและตอนนี้เรามี ลุ้นโชคนะใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วมีกงกงล้อกงล้อรับโชคด้วยนะออกรถกับเราวันนี้เรามีโอ้โหของสมนาคุณเยอะแยะมากมายนอกเหนือจากที่ผมแจ้งไปนะครับก็กิจกรรมดีๆแบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับไม่อยากให้พลาดช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่และใกล้ใกล้ปลายปีใครที่หารถอยู่นะมาเหอะมาที่เพชรยนต์ลองมาดูรถนะครับเพราะว่าเรามีรถเยอะแล้วก็ เรื่องเงื่อนไขไฟแนนซ์อ่ะ ดอกเบี้ยเราต่ำมากต่ำสุดนี่คือ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างคันนี้ ดอกเบี้ย สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นนะผ่อนอยู่แค่ประมาณ หมื่นสี่พัน บวกๆเท่านั้นเองนะครับรายได้ สามหมื่น ซื้อคนเดียวจบทุกอาชีพอ่ะติดต่อเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวอย่างคันนี้นี่ผมให้ดูตัวแชสซี ดูกันให้จบนะครับนี่รายละเอียดแชสซีเห็นไหม สภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีสนิมไม่มีผุตัวเลขแชสซีอะไรต่างๆเนี่ยสภาพสวย นะมียางอะไหล่ให้ด้วย แล้วก็ด้านหลังอ่ะมาดูฝั่งขวาหน่อยนะครับโอ้โหสภาพเบาะ ตามการใช้งานจริงครับแต่เบาะไม่ได้ยับอะไรจนน่าเกลียดนะ ตัวปีกเบาะไม่ล้มนะครับ อย่างที่ผมบอกอะด้วยความที่ไมล์น้อยด้วยรายละเอียดต่างๆมันก็ดีหมดนะกระจกทุกบานนี่คือ part เดิม นะเนียบเลยต้องบอกเลยว่าเนียบ นะเหลี่ยมมุมขอบสันประตูนะตัวล็อกนิรภัยอันนี้คือรถตามการใช้งานปกติครับไม่ได้ไม่ได้แบบว่ามีการไปกอไม้นะอ่ะบางทีลูกค้าแบบบอกเฮ้ยโอ้โหรถ กอไม้เปล่าของที่เรา เราการันตีด้วยตัวสภาพรถเลยตัวสภาพรถจะเป็นตัวตอบโจทย์นะครับเนี่ยดูฝั่งคนขับ นะอือหือ ยับธรรมชาติ เนี่ย มันได้องศาธรรมชาติเลย นะอันนี้คือของของของธรรมชาติแล้วก็ภายในเนี้ยบนะที่พักแขนตัวเบาะอะไรต่างๆนะครับ คุ้มนะใครได้คันนี้ไปเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนิดนึง เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ด้วย นี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ท นี่นะครับตัดกดชึ่งเดียวติดเลยนะครับเลขไมล์อยู่ เก้าหมื่น เก้าหมื่นหนึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะคันนี้ นี่ไมล์ เก้าหมื่นหนึ่ง ไมล์แท้นะครับ แล้วก็พอมาดูตัวพวงมาลัยอ่ะ พวงมาลัยเนี่ย multifunction นะครับมี paddle shift พวกตัวสวิตช์พวกโลโก้เนี่ยสภาพยังสวยอยู่เลย แล้วก็ตัวลายไม้เนี่ย ลูบไปมันไม่สากมือ มีแต่มือผมเนี่ยแหละที่สาก <laughs> ไม่ใช่นะมันมันไม่มีแบบร่องรอยอ่ะมันเนียนมืออ่ะอันนี้คือของแท้แน่นอนสภาพตามนี้นะครับมันจะเป็นแบบนี้เลย นะหนังก็ดีนะครับ หนังก็สวยมีจอนะครับมีจอมีกล้องหลังอ่าเดี๋ยวเปิดกล้องหลังนิดนึงอ่ะกล้องหลังภาพสวยคมชัดใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะครับ แอร์เย็นด้วยนะแอร์ของ Toyota นี่ confirm เลยว่าเปิดแป๊บเดียวนี่คือเย็นฉ่ำ นะครับที่เหลือรายละเอียดก็ไม่มีอะไรแล้วครับ สภาพสมบูรณ์เจ้าของเดิมคนนี้ดูแลรถมาค่อนข้างดี นะครับรถไม่ช้ำ นะอายุรถหกปีแต่ว่าได้สภาพแบบนี้ผมบอกเลยว่า คนที่ได้ต่อไปอ่ะยังไงก็คุ้มนะอ่ะติดต่อเข้ามาเลยนะครับมีคันเดียวครับคันนี้เลขไมล์เก้าหมื่นโลปีหนึ่งเก้านะครับเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องด้วย นะหรือว่าถ้าใครแบบว่าดูคลิปจบเห็นคลิปนี้แล้วนะครับอยากจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อผมเข้ามาได้เลยโอ๊ตเพชรยนต์นะผมอยู่ที่นี่นะ เป็นที่ประสานงานขายอยู่ที่นี่แล้วก็เรื่องรถ Fortuner รถครอบครัวเนี่ยปรึกษาผมได้นะครับอย่างคันนี้ห้องเครื่องนี่ผมเปิดให้ดูแล้ว เครื่องยนต์ดีเซล นะครับเครื่องยนต์เดิม หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าครับคันนี้นะครับใครที่อยากได้รถครอบครัวแบบว่า ไปเหนือล่องใต้ได้สบายนะครับขับขี่ไม่เหนื่อยไม่เมื่อยนี่ต้องคันนี้เลยนะห้องเครื่องสภาพสวยเสียงเครื่องยนต์ปกตินะครับแบตเตอรี่พร้อมใช้แล้วก็ตัวแผ่นเพจหลักๆเลยแผ่นเพจ เพจสภาพสมบูรณ์ นะรถปลายปี ตัวเพจมอกก็ติดอยู่ครบแล้วก็พวกตัวโครงสร้างพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคานหน้าเนี่ยคานหม้อน้ำนะครับพวกตัว L ตัว R สัญลักษณ์ต่างๆนี่คือเราเห็นครบอยู่แล้ว นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราไปทำสปาเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ เนี่ยสภาพสวยหัวน็อต สวยทั้งสองข้างเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับคำว่าโตโยต้าเนี่ยมันจะคมแบบนี้เลยนะอันนี้ไม่มีร่องรอยของการพ่นสีทับอะไรพวกนี้นะเนี่ยคมคมแบบนี้เลย ฝากระโปรง part เดิมโรงงานครับน่าใช้นะก็ติดต่อเข้ามาครับย้ำราคานะ สองจุดสี่ วี ขับสอง ปีหนึ่งเก้าคันนี้สีขาวมุก รถมือเดียว แปดเก้าเก้า นะครับผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับรายได้ สามหมื่น บาทขึ้นไปทุกอาชีพคือออกคันนี้ได้เลยนะครับถ้าสนใจจะนัดดูรถก็ติดต่อเข้ามาหรือถ้าดูรีวิวจบแล้วสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ด้วยเช่นกันเรามีไฟแนนซ์เซ็นทั้งในกรุงเทพนะครับแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับสะดวกแบบไหนเลือกแบบนั้นติดต่อมาปรึกษาเรื่องการออกรถได้เลยนะครับสำหรับวันนี้รายละเอียดรถก็ประมาณนี้แต่ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันไว้นะครับถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่นึกถึงรถมือสองเกรด เอ นึกถึงเพชรยนต์วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ